สวัสดีค่ะยุ่นนะคะ วันนี้ยุ่นจะมาเป็นคำพยาน เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าในหัวข้อหลักๆก็คือ การเยียวยารักษา การเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ให้กับยุ่น และการทรงฟังคำอธิษฐานร้องขอในความทุกข์ใจของยุ่น เริ่มจากชีวิตวัยรุ่นของยุ่นในช่วงอายุตั้งแต่16ไปจนถึง55เกือบ40ปีที่ยุ่นจมอยู่กับอบายมุข ทั้งการดื่มสุราสูบบุหรี่ การพนัน การเที่ยวเตร่หามรุ่งหามค่ำ ชีวิตในช่วงนั้น ไม่มีจุดหมายอะไรเลย สดสดร้อนๆก่อนที่ยุ่นจะเข้ามารับเชื่อยุ่นเพิ่งไปมาเก๊ามา เสียการพนันไปหลายแสน และเมาจนขาดสติหกล้มหัวแตก ในช่วงนั้นเอง ยุ่นได้พบกับวิกฤตของชีวิต คือโรคซึมเศร้า ชีวิตยุ่นเริ่มดำดิ่งสู่ความทุกข์ ยุ่นเริ่มเก็บตัว ไม่ออกไปไหนไม่สังสรรค์กับใครไม่พูดจากับใคร จมอยู่ในความทุกข์ วันๆคิดวนเวียนแต่เรื่องอยากตาย แล้วก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไรเลย ชีวิตตอนนั้นเป็นช่วงที่ยุ่น สวดภาวนาอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอให้ช่วยได้ยุ่นให้หลุดพ้นจากความทุกข์ไป แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร จนยุ่นต้องไปหาคุณหมอจิตเวชคุณหมอให้ยุ่นทานยา ในระหว่างรักษาตัวมา2 ปีก็ไม่ได้ดีขึ้น ยุ่นก็ยังจมอยู่ในความทุกข์อย่างนั้นมาตลอด2 ปี จนวันหนึ่ง เล็กซึ่งเป็นน้องสาวเป็นคริสเตียนได้ชวนยุ่นไปงานคริสเตียนซึ่งยุ่นเองไม่อยากไปแต่ยุ่นขัดไม่ได้ แต่พอไปถึงยุ่นได้พบกับ สังคมที่มีความอบอุ่นน่ารักและน่าประทับใจมากมีรอยยิ้มและแววตาที่จริงใจ หลังจากนั้นไม่นานยุ่นก็รับเชื่อ โดยระหว่างที่ยุ่นรับเชื่อนั้นยุ่นยังไม่ได้มีความเชื่อจากพระเจ้านะคะ แต่ยุ่นคิดว่ามันไม่มีอะไรจะเสีย หลังจากนั้นยุ่นก็ได้ไปแคร์ที่บ้านนุ้ย ได้ไปพบพี่น้องคริสเตียน ทุกคนให้การ หนุนใจและก็ฟื้นฟูจิตใจยุ่นมากและบอกให้ยุ่น ให้อธิษฐานขอต่อพระเจ้าในการเยียวยารักษาพระเจ้าจะช่วยยุ่นได้แต่ยุ่นไม่มีความเชื่อในนั้นเลยแต่ยุ่นก็อธิษฐานค่ะยุ่นอธิษฐานอย่างนั้นทุกวันทุกคืน หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ 6-7 เดือนโลกของยุ่นก็เปลี่ยนไป มันเป็นความอัศจรรย์มากโลกของยุ่นสวยงามขึ้นยุ่นเริ่มมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะยุ่นลุกจากเก้าอี้ที่นั่งมาอยู่3 ปี แล้วยุ่นก็ลุกขึ้นมาปลูกต้นไม้ปลูกผักทำกับข้าวแจกเพื่อนๆ ยุ่นมีความสุขมาก จนคุณพ่อคุณแม่และพี่น้องทุกคนได้รับการเห็นการเปลี่ยนแปลงของยุ่น ทุกคนเอ่ยปากว่ายุ่นเปลี่ยนแปลงไปมากและดีใจกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มากค่ะ หลังจากยุ่นเชื่อพระเจ้ามาได้2 ปีชีวิตยุ่นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย ยุ่นเลิกโกหกยุ่นเลิกการพนันยุ่นเลิกพูดคำหยาบ แล้วยุ่นก็ไม่ สุงสิงกับอบายมุขทั้งหลายเลย ในทุกครั้งที่ยุ่นจะพูดจะคิดจะทำในสิ่งซึ่งไม่ดี ยุ่นเหมือนมีอะไรมาสะกิดยุ่นเตือนใจยุ่นว่าอย่าทำซึ่งภายหลังยุ่นมาทราบว่านั่นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งสถิตอยู่ในตัวยุ่น ประสบการณ์ของยุ่นในเรื่องความรักความเมตตาที่พระเจ้ามีให้กับยุ่น พระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของยุ่นในสิ่งซึ่งยุ่นกำลังทุกข์ใจอย่างมากมาย เมื่อประมาณ6 ปีที่แล้วยุ่นได้ให้เพื่อนสนิทคนหนึ่งยืมเงิน ไปจำนวนประมาณ40 ล้านบาทซึ่งส่วนหนึ่งเป็นของครอบครัวและของตัวยุ่นเอง ในส่วนนั้นยุ่นไม่มีความกังวลใดๆเลยเนื่องจากเพื่อนมีกิจการธุรกิจที่มั่นคง แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งเมื่อกลางปี 63 คุณแม่ของยุ่นไม่สบาย คุณหมอบอกว่าคุณแม่อาจจะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดวันนั้นยุ่นตกใจมาก และยุ่นรู้ว่าเราจะต้องใช้เงินจำนวนมากในการที่จะดูแลรักษาคุณแม่ ยุ่นจึงติดต่อไปที่เพื่อนเพื่อขอเงินในส่วนของครอบครัวคืนเพื่อนบอกว่าในช่วงนี้เป็นช่วงธุรกิจที่ขัดสนมากเพราะเป็นโควิด จึงไม่มีเงินมาคืนให้ ยุ่นกลุ้มใจมากไม่รู้จะทำยังไง ยุ่นเลยตัดสินใจติดต่อไปทางคุณแม่สามีของเพื่อน ซึ่งเป็นเศรษฐีระดับต้นๆของประเทศไทยแต่ได้รับการปฏิเสธมาว่าไม่รับผิดชอบ วันนั้นยุ่นทุกข์ใจมาก ยุ่นไม่ทราบจะทำอย่างไร ยุ่นได้แต่อธิษฐานอย่างร้อนรนเพื่อขอพระเจ้าให้ช่วยยุ่นให้รอดพ้นจากความทุกข์ในครั้งนี้ ในช่วงนั้นเป็นช่วงปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า ทุกคนกำลังมีความสนุกสนานร่าเริงแต่ยุ่นจมอยู่ในห้องคนเดียวมีความทุกข์อย่างมากไม่กล้าบอกใครยุ่นไม่รู้จะทำอย่างไร จนวันที่ 7 ของมกราปี 64 ยุ่นได้รับการติดต่อมาจากทาง คุณแม่สามีเพื่อนว่า ให้เข้ามาเจรจายินดีจะจ่ายเงิน ในส่วนของครอบครัวให้ ซึ่งยุ่นเองยุ่นดีใจมากและตกใจมากว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง หลังจากมีการเจรจาคุณแม่สามีเพื่อนได้จ่ายเงินในส่วนของครอบครัวมาส่วนหนึ่ง และของยุ่นคุณแม่บอกว่าจะผ่อนชำระให้ มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์และเหลือเชื่อที่สุดค่ะ ทุกวันนี้ยุ่นได้รับชีวิตใหม่ ชีวิตที่ถูกเติมเต็ม และมีความสงบสันติสุขอย่างมากเป็นชีวิตที่มีเป้าหมาย คือชีวิตนิรันดร์ และในวันสุดท้ายยุ่นจะได้ไปอยู่กับพระองค์ในสวรรค์ อยากหนุนใจพี่น้องทุกคน ให้ได้เข้ามาสัมผัสถึงความรักความเมตตาของพระเจ้าที่มีอย่างล้นเหลือ ดังพระธรรมแมทธิวบทที่7ข้อ7บอกว่าจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่พวกท่าน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ